สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มยำปีกไก่บนแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮาสู่พี่น้องกินนำกันครับ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็มาล้างทำความสะอาดข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้องครับ หั่นซอยดีๆ เลยพี่น้องครับ แล้วก็จะมีเห็ดฮิเมกิพี่น้องครับ นำพี่น้องครับ มาล้างดีๆ แล้วเฮาก็มาหั่นไว้พี่น้องครับ จากนั้นเนาะเฮาก็มาค้างหม้อตั้งหม้อพี่น้องครับ ค้างน้ำแล้วต้มน้ำให้เดือดพี่น้องครับ มาใส่น้ำพริกเผาแม่ประนอมพี่น้องครับ หม้อมันเดือดแห้งๆ พี่น้องครับ บุ้ย แดงวายดีๆ พี่น้องครับ เฮาก็มาใส่เกลือ ผงชูรส รสดีก่อนละพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ บู๊ย พี่น้องครับ น้ำเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่พี่น้องครับ มา มา มาเด้อพี่น้องครับ มาเฮ็ดกินนำกันครับพี่น้องครับ บัดมันเดือดแห้งๆ แล้วพี่น้องเนาะ ผมก็มาใส่ปีกไก่บนอันนี้เลยพี่น้องครับ หกเจ็ดตอน บู๊ย พี่น้องครับ มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดต้มยำปีกไก่บนแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องครับ ผมก็มาเฮ็ดตามสูตรอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับ แซ่บๆ ล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ น้ำเดือดก็น้ำเดือดดีหลายพี่น้องครับ แดงจ้ายวายดีดีครับ นี่ล่ะพี่น้องครับ เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่เครื่องที่เฮาเตรียมไว้แล้วพี่น้องครับ มีเห็ดฮิเมกิ แล้วก็ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนำพี่น้องครับ เฮาก็มาใส่เลยพี่น้อง วันนี้ คนโคเลโคเลใส่กัน นี่แหละครับ แซ่บๆ ครับ ต้มยำปีกไก่บนแบบบ้านเฮาพี่น้องครับ เฮ็ดหม้อเดียวพี่น้องครับ กินได้ทั้งครอบครัวเลยพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องครับ สดร้อนๆ ล่ะพี่น้องครับ เทคนิคการเฮ็ดก็บ่มีหยังหลายล่ะพี่น้องครับ มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ มีเห็ดฮิเมกิ มีปีกไก่บน มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ ก็มีบักนาว เฮาก็หั่นหอมปลีหอมป้อมใส่นำพี่น้องครับ นี่นะครับ บ่อยมันเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนำพี่น้องเนาะ เฮาก็มาใส่นี่ล่ะพี่น้องครับ
สิเดือดนะ
บีบบักนาวใส่จักหน่อย หอมๆ ล่ะพี่น้องครับ แล้วก็มาใส่หอมที่เฮาหั่นไว้ล่ะพี่น้องครับ ใส่เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่น้ำกะทิพี่น้องครับ ใส่เบิดเลยพี่น้องครับ กล่องหนึ่งพี่น้องครับ ให้มันเป็นเปลี่ยนสีงามๆ ล่ะพี่น้องครับ เบิ่งเลยครับ อุ้ย สีครับ จากสีแดงๆ เหลืองๆ พี่น้องครับ กลายเป็นสีไข่ๆ ข้นๆ พี่น้องครับ อุ้ย แต่มันแต่แซ่บแท้เนาะ หวานๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆ จักหน่อยพี่น้องครับ ผมชอบรสนี้แหละพี่น้องครับ พี่น้องเฮ็ดรสแบบนี้ก็แซ่บหลายแล้วพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ น้ำเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อุ้ย มามามาเด้อพี่น้องครับ มากินนำกันแซ่บๆ ครับ ปีกไก่บนเฮาก็เปื่อยนุ่มเลยพี่น้องครับ อุ้ย เป็นตอนดีดีครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องครับ พอเครื่องเฮาก็มาใส่เพิ่มพี่น้องครับ ใส่เพิ่มจักหน่อย น้ำปลาก็นำพี่น้องครับ รสดีน้ำปลาใส่มันสีมีรสเครื่องจักหน่อย รสชาติเข้มข้น เปรี้ยวหวานเลยพี่น้องครับ จักหน่อยพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องก็มีความเห็นใดก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยพี่น้องครับ ใต้คลิปพี่น้องครับ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ